ครับผมสวัสดีครับผมอาตูอีกแล้วครับผมครับวันนี้ก็จะมาพามาชมชุดถังขยะ 130 ลิตรของอาตูครับที่ผลิตอยู่ครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีฐานแบบนี้ครับ ฐานที่ผมเอาแก้มยางมา รองเป็นฐานตรงนี้ครับ ความกว้างตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 6-7 เซนครับความสูง6-7 เซนความกว้างของถังขยะตรงนี้ อยู่ที่ประมาณ 58 ถึง 60 แล้วแต่ยางครับไม่เกินนี้ครับ 58 เซนถึง 60 เซนแล้วแต่ยาง มีฝาคงทนครับฝาประมาณ 62 63 เซนครับ ซึ่งมันจะอมพอดีตรงนี้ครับมีที่มาอมพอดี ไม่รั่วไม่อะไรครับนี่ครับ นี่ไม่หล่นลงไปอย่างนี้อ๋อเพราะมันครอบพอดีเลยครับฝา มีหูให้ครับ มีหูให้ยกครับมีหูให้ยก ยกสองคนได้ยกคนเดียวได้นี่ครับ ปิดมิดพอดีครับ จุขยะได้ 130 ลิตรครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำคลาสสิก หรือใครอยากได้สีสันสดใสเป็นลายแฟนซีแดงต่างก็อยู่ข้างบนอย่างนี้ได้ครับ ไม่ว่าสีแดงสีเขียว สีน้ำเงินโอ้โห หรือสีเหลืองอะไรต่างๆครับ อยู่ข้างบนมองตรงนี้เลยครับเราจะทำลายดอกไม้ลายจุดอะไรต่างๆสวยงามครับ ตัวนี้ก็ ผลิตมา ได้ 6 ปีแล้วครับออกแบบมา 6 ปีแล้วก็จำหน่ายเรื่อยๆครับจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นขาลักษณะแบบนี้ครับ เอาขาสี่ขาลอยขึ้นสูงนิดนิดนึงจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ดูข้างบนนะครับ ตรงนี้จะทำส่งที่เชียงใหม่มาแล้วปีที่แล้วครับ180ใบไปส่งที่เชียงใหม่ อยู่ข้างบนนี่แหละครับเป็นสีเขียวของโครงการหมู่บ้านโอ้สนุกสนานกันยกใหญ่เลยครับก่อนสิ้นปีมาปีนี้เราก็จะผลิตให้ลูกค้าทุกคนครับนี่แหละครับ นี่ มาดูข้างในครับมาดูข้างในมาดูข้างในอ๋อ ข้างในก็จะเป็นนี่ครับ ปะด้วยแผ่นยางเสริมผ้าใบหนาแน่นคงทนครับนี่ ไม่รั่วไม่เสียหาย <laughs> เสียหายยากว่าเลยครับแผ่นยางเสริมผ้าใบเป็นลักษณะนี้ครับความกว้างของนี้อยู่ประมาณ58 ถึง 60 ครับ ปิดพอดีครับ จุขยะได้เยอะนี่ครับ ยกได้ โอ้โห อยากได้ครับ สั่งผลิตได้ครับ ตอนนี้ก็ รับสั่งผลิตครับ เราสต็อกไว้ไม่ทันมีงานอื่นนะในเวลาลูกค้า สั่งเข้ามาก็จะขึ้นตามออเดอร์ตามออเดอร์ครับสั่ง 10 20 30 40ใบขึ้นตามออเดอร์ <laughs> เวลาขนาดไหนจัดส่งได้เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงครับแต่หนึ่งใบสองใบสามใบแล้วก็จัดส่งได้ครับทั่วประเทศเนาะ ซึ่งราคาเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงครับ ซึ่งตัวนี้ อยู่ที่700บาทครับตัวนี้ รุ่นนี้700บาทรุ่นนี้ครับ โอเคครับ ไงก็ ฝากถังขยะ ที่เป็นไอเดียของอาตูด้วยครับ ซึ่งมีความทนทานครับ โอ้โหทนทานทนทานครับ อยากให้พ่นบ้านเลขที่พ่นอะไรได้ครับทนทานนานปีกว่าจะพังครับ หมดยุคถังพลาสติกแตกง่ายแล้ว <laughs> รุ่นนี้ ยากแตกพังครับโอ้โหเอาละครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากถังขยะของอาตูด้วยนะครับผมโอ้โห หมู่บ้านโครงการอะไรต่างอยากได้ จัดมาครับ บอกอาตูได้ครับโอ้ย ไปแล้วครับ ไม่ลงสักทีแฟนบอกจะไปไม่ไปจะไปไม่ไป